อันนี้เขาเรียกชาอะไรนะ ลอยบูสอะไร something อ๋อ มันเป็นชากุหลาบค่ะ นี่นะคะ อันนี้ป๊าป๊าทาน อันนี้ เฮ้ย อันนี้มันมีไอศครีมด้วยอะเอวาเขาใส่ไปเมื่อกี้ให้ป๊าป๊า
ฟองฟอดจ้ะ
<laughs> แล้วก็ไม่ใช่เบียร์นะคะ คือชา นี่ค่ะ แอบแหว่งไปนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้ทานไปแล้วแอบทานไป มันเป็นครัวซองราดด้วยซอสคาราเมลนะคะ แล้วก็สอดไส้ด้วย banana อันนี้เป็น banana ice cream dark choc แล้วก็สตรอเบอรี่ซอร์เบตนะคะ เอวา you want to try this strawberry sorbet เนาะ
เปรี้ยว
อ้าว เดี๋ยวเราจะมาชิมว่า เป็นยังไงเอาสตรอเบอรี่ซอร์เบตก่อน อร่อย แล้วก็ครัวซองเนี่ยเขาอบมาประมาณ 10 วิ 10 นาที
ที่เลย
เขาบอกว่า 10 นาที
โอ้
ก็รสชาติมันก็จะแบบกรอบนอกนุ่มใน อุ้ย ต้องลองดูนะคะ เดี๋ยวเรามาทานกันดีกว่า พักไปก่อน ว่าอร่อยไหม